ก็ที่นนท์ซื้อเจ้าอูคูเลเล่เนี่ยมานะคะนนท์ก็มีอีกจุดประสงค์หนึ่งค่ะก็คือ นนท์อยากจะกลับมาเล่นให้คุณตาฟังที่เมืองไทยตอนที่นนท์กลับมาจากอิตาลี อยากจะมาอวดคุณตาค่ะ เพราะว่าคุณตานะคะก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่รักในเสียงเพลงโดยเฉพาะเสียงเพลงของนนท์นะคะ คุณตาชอบมากๆเลยค่ะเวลาที่นนท์ร้องเพลงค่ะแล้วก็มักจะตามนนท์ไปทุกๆที่เลยนะคะที่นนท์ได้มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตขึ้นโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่านนท์ก็ ไม่มีโอกาสที่จะได้กลับไปเล่นให้คุณตาฟัง เพราะว่าคุณตาก็เสียก่อนค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ นนท์ก็เชื่อว่าคืนนี้ คุณตาก็คงจะมาดูคอนเสิร์ตนี้ด้วย ยังไงก็ ขยับที่คุณตานนท์นั่งด้วยนะคะ อ้าวคุณตาสวัสดีค่ะ เฮ้ยเราอยู่ทางนู้น น้องขอโทษนะคะคุณตาคุณตาเราเป็นคนขี้เล่นค่ะท่านคงไม่โกรธถ้าเกิดว่านนท์พูดอะไรอย่างนี้ก็ขอพูดไว้ก่อนกลัวใครจะคิดว่านนท์ลบหลู่ค่ะ ก็ ตอนนี้นะคะนนท์ก็เลยมีคำคำหนึ่งค่ะอยากจะบอกกับคุณตานะคะที่ได้เสียไปแล้วแล้วก็กับคุณพ่อคุณแม่นนท์คุณตาคุณยายทุกๆคนเลยค่ะที่ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงกันไหมเนี่ย แล้วก็สำหรับเพลงสุดท้ายเนี่ยนะคะนนท์ก็อยากจะมอบเพลงนี้ให้กับ ทุกๆคนเลยค่ะเพราะว่านนท์ก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเพลงนี้เนี่ยจะเป็นเพลงสุดท้ายที่นนท์มีโอกาสได้มาร้องประกวดบนเวทีนี้หรือเปล่า ไม่เราก็ไม่รู้กันไงคะว่าอนาคตจะเป็นยังไงเราไม่สามารถรู้ได้เลย แต่ยังไงก็ตามนะคะนนท์ก็หวังว่าทุกๆคนจะคิดถึงนนท์ เหมือนที่นนท์จะ คิดถึงทุกๆคนตลอดไปค่ะ หลับตาลงยังรู้สึก ท่ามกลางความอ้างว้าง ใน หัวใจ ค่ำคืนยาวนาน และความเดียวดาย และลมหายใจ ที่ว่างเปล่า อยากให้เธอได้สัมผัส กับความห่วงใย ที่มี ให้เธอ ได้ยินเสียงของพระจันทร์ จะกล่อมเธอฝันดี ให้เธอได้รู้ตลอดไป ว่าทุกเวลา ที่เราห่างกันแสนไกล ยังมีคำในหัวใจ ที่จะบอกเธอ ให้เธอได้รู้และเข้าใจ ว่าคิดถึงเธอ เมื่อเราห่างกันแสนไกล มีคำหนึ่งคำจะพูดไป ให้เธอได้รู้ จะแทนความหมายความห่วงใย ฉันคิดถึงเธอ ว่าคิดถึงเธอ เมื่อเราห่างกันแสนไกล มีคำหนึ่งคำจะพูดไป ให้เธอได้รู้ จะแทนความหมายความห่วงใย ฉันคิดถึงเธอ ก็ฉันมีเพียง เธอ
หมายเลขหกนะครับน็อตกับมินิคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Notebook ครั
ขอบคุณค่ะ
บน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลยนะฮะโอ้โหนะฮะผู้หญิงคนนี้นะครับ ถ้าพี่เป็นผู้ชายนะพี่จะจีบหนูเลยเนี่ย
พี่เอกครับ พี่เป็นผู้ชายครับ
ทำไมฮะ
พี่เป็นผู้ชายครับ
เออถูก <laughs> ถือว่าถูก
อย่าลืมครับพี่
<laughs> พี่หมา พี่หมาใจเย็นๆนะครับ